รณรงค์ป้องกันลายเรื่องไข้เลือดออกให้กับนะครับเด็กๆนะครับเด็กๆรู้ไหมครับไข้เลือดออกนะครับตัวยุงเราออกมาลูกตัวยุงผู้ชายรู้จกไหมครับยุงครับนะควัสดีครับสวัสดี่ะ่วันี่ดะั นะยุงไม่ต้องกลัวหรอกนะครัรก็เป็นยุงจะเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกนะครับแต <_' S 1> ่้นที่จังหวัดลบปาปาปัจจุบักนก็ะมีร่วมการสร,ร้างการรับรู้ให้เด็กๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพากันไปตรวจแหล่งน้ําเพราะพันยุงลายซึ่งเป็นภาชนะต่างๆโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับน้ําก็จะไหลแล้วก็จะจตโตๆแล้วก็จะกระด Game ับเรากดับเรา ้าวลูกเอเคทิงเทน้ำพิงเทิงเลยลูกทำบายอ่าโอเคอันนี้ก็อันน้เป็นพิเอไว้เหน่อยอาระวังเาว้หน่อยลูกอน้ิงลูกพน่นไมเลยช่วยกันาช่วยกันโอ้ยลูกช่วยกันช่วยกันช่วยกันมาเลย แล้วได้น้ยเป็นน้ำเราก็ตรวจดูตอ้โอเดี๋ไปทิ้งเขานะเมัว้เดวังมัไ้ไม่มีอยู่้ก้วกอกอ้้วกอก้วกอก้วกอกอ้วอ้วกกอ้วกอ้วกอ้วกอก้วกอ้วอ้วกอวอ้วอวลอก น้งมันโลมันทุยุ่งเลยลนี่หนึ่งช้อนป้องกันได้สมเดือนพี่ต้นไม้เขาจะตายไหมเนี่ยตายหตายมดยเคอกาแล้วอ่กาคณนี่เนยหลรงมของโบารยิ้มมประกอบขาดได้คระาเดี๋ยวลองเปิดาดูครับ แปอยู่ข้างหลังาะแปไปอยู่ข้างหลังหน่อย้ไมอ่อมีน้ำมันอยู่จุดหนึ่งอันนี้จัดใช่ไหมคะอันนี้ไม่น่าจัดใช่ไหมเนี่ยอันนี้เปของจริงของจริงเลยโอ้ อันนี้ของม่ีร่านี้่ยากะไดคก่ับการหาเงิยกตั้งใครับ